เป็นไรอะเหมียว เหมียวไปไหน เหมียวไม่สบายเหรอ ไปไหนของเขาน่ะ เหมียวเป็นไรอะ เหมียวเป็นไรบอกนุชสิ นุชช่วยได้ไหม ยังไงก็กลับมานะ นุชรอ นุชรอนะเหมียว ไม่รู้ไปบ้านไหน หายเร็วๆเนอะบ่สบายก็หายเร็วๆเนอะแมวน้อย เอ็ดดูแท้ หรือปวดฉี่ปวดขรี้อะนี่ ไม่ได้ไปไหน ปวดฉี่ปวดขรี้หรือเปล่า กลับมาละกลับมาละ กลับมา อ้าวที่จริงปวดขรี้ <laughs> โอเคอ๋อแสดงว่าบ่ได้บ่สบาย โอเค จะกลับมาไหมอะ เราดูว่าจะกลับมาไหมเนาะ ตามติดชีวิตเหมียว สงสารถ้าบ่สบายก็สงสารนะ ถึงแม้ว่าบ่ใช่แมวเฮา โอ้ กบเนี่ยพอขี้เสร็จแล้วก็กบเห็นน่ะ ดีแต่แต่แมวนี่นะ แล้วยังอย่างต่อ ขุดคุยอะไรต่อล่ะ เอ๊ะน่าฮักเหียเนาะ รอดูจนจบนี่นะอ๋อ เห็นยัง เห็นนุชไหม กลับมายัง รออยู่ ถึงแม้ว่าบ่ใช่แมวเฮาก็ อยู่มากันนานเนาะ อยู่มากันนานก็น่าจะประมาณครึ่งปีได้ละ แต่ว่าเดือนเนี้ยเพิ่งมานอนบ้าน ไปไหนอะ เอา มาแล้ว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  เหมียวมายัง มาสิ ไม่ต้องเขิน อ่ะ ในที่สุดก็กลับมา ไม่เป็นไรนะ จะเข้าบ้านไหมล่ะ จะเข้าบ้านไหมล่ะ ไม่เหรอ ไปไหนอะ เข้าบ้านนะ มา รองเท้านี่ก็ไม่ได้เก็บ เข้าบ้านไหมอะ จะปิดประตูแล้วนะ ไม่ แสดงว่าไปไหนต่อ เข้ามาในบ้านละ นอนไหม
Froid ici, hein? Non? Froid, hein?
อืม
Oui, non, non, non.
No, no eat now.
Hmm, peut-être une.
สบายดีแล้วมั้งเนาะ โอเค นุ่นไม่สนใจแมวเลย
Mhm.